จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้เจ๊ขยับรถได้ไหมครับ
รถพี่นี่แหละ
โอ้ครับผม
จอดแน่นอน
ได้เลยครับขวางครับ
ยกของให้สูงไว้ยกของให้สูงไว้นะครับ
ด้วยนะครับผม
แม่แน่นอนจริงๆนะ จอดรถกันเลนสองเลย เอา แต่อย่าไปหาทำนะฮะอย่างเงี้ยไม่ดี สาธุ นะฮะก็เป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครด้วยนะฮะ อยู่กู้ภัยคุณธรรมนะฮะเนี่ยขับรถเทรลเลอร์คันนี้รถปูนเลย โอ้อ้าวหนูหลวงตาให้นมลูก โอ้หลวงตาให้นมไปกินนะโอ้ โชคดีจริงๆนะฮะ หลวงตาท่านหยิบเองเลยนะครับหยิบนมรับประเคนเสร็จแล้วก็เอาให้เด็กนะฮะโอ้โห แหม
น้ำค่ะเป็นน้ำมนต์ค่ะน้ำจากน้ำมนต์วางไว้นะคะขวดสองขวดเสร็จแล้วก็เอาวางไว้เนาะน้องมากินด้านหลังนะคะ น้ำวางไว้นะคะจากเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะเสร็จแล้วก็วางไว้น้องมาช่วย
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook ไลฟ์นะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วนี่คนเนี่ยนั่งรอกันตลอดทางจริงๆโอ้โห ยกสองมือจ้ะ นั่นแหละนั่นแหละ ยกสองมือ เอาไว้ข้างบนนั่นแหละแล้วจับนั่นแหละโอ้โห
วางไว้เลยค่ะ น้องๆคนช่วยยกค่ะวางไว้เลยนะคะ
ที่บ้านเลยนะครับ
อ้าวให้เด็กหลวงตาบอกให้เด็กเลยอ้าวนี่ด้วยโอ้หลวงตาบอกให้เด็กนะโอ้โชคดีจริงเลยได้นมหลวงตาบุญชื่นไปกินด้วย
วางไว้ค่ะเป็นน้ำมนต์เลยลูกค่ะเป็นน้ำมนต์เลยขวดสองขวดแล้วก็วางไว้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องๆคนช่วยยกค่ะวาง
สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมทั่วไทยนิวนะฮะ
น้ำวางไว้เลยครับ
เสร็จแล้วนะวางไปเลยนะคะเก็บของเลยค่ะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดเนาะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดแล้วก็วางไว้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เส้นทางนะครับเดินธุดงค์นะฮะไปทางอำเภอโนนสังนะฮะ
แล้วก็จะเก็บขึ้นรถค่ะด้านหลังค่ะด้านหลัง น้องๆผู้ภัยจะช่วยยกนะคะ
ท่านกำลังเดินธุดงค์นะครับมุ่งหน้าอำเภอโนนสังนะครับ
น้ำแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะคะเสร็จแล้ววางไว้นะเสร็จแล้ววางไว้นะคะ รถทางขวาไปเลยค่ะอย่าชะลอนะคะรถข้างหลังติดนะคะ รถข้างหลังติดนะไปเลยนะคะ
โอ้สาธุครับ
วางไว้เลยคุณพี่เดี๋ยวน้องๆมาช่วยยกค่ะเอาวางไว้เลยนะคะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดแล้ววางทิ้งไว้นะคะ รถเลนขวาไปเลยค่ะรถเลนขวาไปเลยนะคะ
นมหลวงปู่ขนมหลวงปู่ไปกินเนอะ
รถข้างหลังมันติด
นมให้เด็กนะครับ
ของให้เด็กคนนี้เลย สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ
น้ำแจกเป็นน้ำมนต์นะคะน้ำแจกเป็นน้ำมนต์เลยนะคะขวดสองขวดแล้วก็วางไว้
อันนี้ถวายหรือว่าจะเอาไปฮะ
นม
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวมีคนมารับครับ
นมเก็บไว้เลยนะคะน้ำวางไว้เลยค่ะแจกเป็นน้ำมนต์สักขวดสองขวดแล้ววางไว้นะคะ เดี๋ยวน้องๆไปช่วยเก็บด้านหลังค่ะไม่ต้องรอนะคะ ดอกไม้เอาไปบูชาที่บ้านต่อเลยค่ะไปเป็นสิริมงคลที่บ้านนะคะ เลนขวาไปค่ะเลนขวาไปเลยนะคะ รถมันติดนะรถมันติดไปเลยนะจ๊ะ
ท้องครับ ท้องไหมครับ
ท้องไหมครับอ้าวท้องอ้าว
เอานมเอาน้ำมาให้หน่อยครับ
ขนมมีไหมขนมเอาขนมมากล่องหนึ่ง พอเจอคนท้องนะฮะก็รับกันไปจัดจะเลยนะครับ ทั้งนมทั้งขนม โอ้โห มีน้ำดื่มไหมน้ำดื่มน้ำดื่มหลวงปู่ให้น้ำ เอาแตงโมไปหนึ่งลูกโอ้ นั่นละเอาแตงโมไปด้วยเอาน้ำดื่มด้วยเอาทิชชู่ออกทิชชู่ไปถวายพระลูกทิชชู่เปียกไปถวายพระ ทิชชู่เปียกไปถวายพระ ออกมาเลยทิชชู่เปียกออกมาเลย นั่นแหละ มีอีกอันนึงอีกอันนึง
ตัวบ้าน
น้ำดื่มไปด้วย
ค่ะ
อ้าวแบกกันกลับบ้านไปเลยจ้าคนท้องโอ้โหโชคดีจริงๆนะฮะ